ตอนนี้ปรากฏว่าการต่อสู้ขณะนี้เป็นการใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่เป็นเครื่องมือนะครับการใช้สื่อใหม่ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook และ X นะครับ ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นใน 3 แอปพลิเคชันที่มีอิทธิพลนะครับการเลือกตั้งประธานาธิบดี ในครั้งที่ผ่านมาอิทธิพลอย่างน้อย 2 ครั้งมาจากนิวมีเดียรอบนี้นิวมีเดียอย่าง Twitter TikTok X นะครับแล้วก็ Facebook ก็มีอิทธิพลเช่นกันถึงขั้นจะมีการบีบให้ขายหุ้นทิ้งกันเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็มีหลายประเด็นฮะที่เกี่ยวข้องทั้งเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองและสงครามฮะที่กำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นฮะราคาน้ำมันทรงตัวหุ้นของจีนหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสาน ทองขึ้นนะฮะจับตาอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา ราคาน้ำมันทรงตัวท่ามกลางสถานการณ์การสู้รบในตะวันออกกลางและข้อมูลจากจีนที่บ่งชี้ถึงอุปสงค์อ่อนแอ ที่ Wall Street ปิดผสมผสานทองคำเดินหน้าทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ จับตาข้อมูล เงินเฟ้ออเมริกันนะครับที่มีกำหนด แพร่ออกมาภายในสัปดาห์นี้นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจฮะวังเครมลินก็ไม่ขอแสดงความคิดเห็น กรณี CNN อ้างสหรัฐอเมริกาเคย รับมือรัสเซียในนิวเคลียร์ถล่มยูเครน วังเครมลินนะครับปฏิเสธความเห็นต่อรายงานข่าวของ CNN ที่ระบุว่าสหรัฐอเมริกาเคยเริ่มเตรียมการอย่างจริงจังในช่วงปลายปี 2022 สำหรับความเป็นไปได้ของการที่รัสเซียจะใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตียูเครนซึ่งเป็นช่วงเวลานะครับที่กองกำลังของมอสโกกำลังเสียท่าในสมรภูมิสำคัญ สำนักข่าว CNN รายงานว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาแสดงความกังวลอย่างยิ่งว่ารัสเซียอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ เชิงยุทธวิธีในยูเครนโดยสื่อมวลชนแห่งนี้อ้างว่าบรรดาข่าวกรองของอเมริกันได้รับข้อมูลการสื่อสารของบรรดาเจ้าที่รัสเซีย ที่มีการพูดคุยกันอย่างชัดเจนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการโจมตีนิวเคลียร์ตั้งแต่ปี 2022 ที่ผ่านมา ในขณะที่ประธานาธิบดีของประเทศฝรั่งเศสก็เดือดจัดนะฮะตอบโต้ทฤษฎีสมคบคิดภริยาเป็นผู้หญิงข้ามเพศ ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสไม่ไหวนะครับออกมาตอบโต้ทฤษฎีการสมคบคิด ที่มีมาอย่างยาวนานว่า บริตนิชนะครับมากรองภรรยาวัย 70 ปีของเขาเป็นผู้หญิงข้ามเพศ นะครับเสียงตอบโต้ดังกล่าวมากรองวัย 46 ปีนะฮะซึ่งเกิดขึ้นในวันผู้หญิงสากลนะมีขึ้นหลังจากที่การลงนามรับรองบรรจุ สิทธิในการทำแท้งเข้าสู่ รัฐธรรมนูญของฝรั่งเศสผู้นำรายนี้ระบุว่าคำกล่าวอ้างเกี่ยวกับ เพศสภาพ ข้ามเพศของภรรยาเป็นรูปแบบการโจมตีน่าเกลียดชังของผู้หญิงบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับซึ่งพวกผู้หญิงต้องอดทนกับการเผชิญแบบนี้ในทุกๆวัย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะก็เกี่ยวข้องกับการแก้แค้น เหตุจมเรือนะครับปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษถล่มเป้าหมายฮูตีในเยเมนตายไป 11 รายได้รับบาดเจ็บอีกนักสิบ สหรัฐอเมริกาและอังกฤษเปิดบริการทางอากาศในการโจมตีเมืองท่าต่างๆและหมู่บ้านเล็กๆของตะวันตกของเยเมนนะครับส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 11 รายได้รับบาดเจ็บ 14 คนโดยอ้างว่าเพื่อปกป้องเส้นทางการเดินเรือสินค้าจากฝีมือของพวกนักรบฮูตีในเยเมนนะครับในขณะที่เครื่องบินโบอิ้งที่ดิ่งควบเกิดความขัดข้องทางเทคนิค ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ ไม่ต่ำกว่า 50 ราย ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 50 รายบนเที่ยวบินซิดนีย์โอ๊กแลนด์นะครับของสายการบินลาดัมแอร์ไลน์นะครับตามรายงานของหนังสือพิมพ์นิวซีแลนด์เฮรัลด์นะครับนิวซีแลนด์เฮรัลด์นะครับรายงานว่าโบอิ้ง 787 Dreamliner จากซิดนีย์มุ่งสู่โอ๊กแลนด์ประสบปัญหาขัดข้องทางเทคนิค ทำให้เครื่องบิน กระตุกนะครับระดับความสูงในการลดบินอย่างกระทันหันนะครับถ้อยแถลงของสายการบินระบุว่ามีเหตุขัดข้องทางเทคนิคระหว่างเที่ยวบินก่อให้เกิดการสั่นอย่างรุนแรงเกิดขึ้นนะครับในขณะที่โชว์พาวเวอร์ จีนรัสเซียแล้วก็อิหร่านมีการจับมือกันเปิดทำการซ้อมรบทางทะเล นะครับร่วมกันในอ่าวโอมาน รัฐบาลจีนแถลงว่ากองทัพเรือของจีนรัสเซียอิหร่านจะเปิดปฏิบัติการซ้อมรบร่วมกันใน อ่าวโอมานนะครับถ้อยแถลงที่มีขึ้นใน WeChat นะครับของกระทรวงกลาโหมของจีนระบุว่ากิจกรรมทางทหารดังกล่าวมีขึ้นระหว่างวันที่ 11 มีนาคมถึง 15 มีนาคมมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันทำรงถึงความมั่นคงในทะเลภูมิภาค นะครับสามชาติเคยจัดซ้อมรบในทะเลแถบนี้มาแล้วเมื่อเดือนมีนาคมปี 2023 นะครับสำหรับปีนี้เป็นการซ้อมรบร่วม ท่ามกลางสถานการณ์ในภูมิภาคที่มีความตึงเครียดทั้งจากสงครามในกาซารวมถึงกบฏฮูตีในเยเมนที่อิหร่านหนุนหลังอยู่ก่อเหตุในการโจมตีเรือพาณิชย์ในทะเลแดงและล่าสุด อังกฤษและสหรัฐอเมริกาทำการโจมตีทางฮูตี ในขณะที่ยูเครนงานเข้าสมาชิกนาโต้ผิดคำสัญญาไม่อาจส่งเครื่องบิน F-16 ให้ตามที่รับปากไว้ได้ บรรดาสมาชิกนาโต้จะไม่สามารถทำตามคำสัญญาส่งเครื่องบิน F-16 จำนวน 45 ลำแก่ยูเครน ในขณะที่ความพยายามผลักดันของกลุ่มสำหรับการจัดหาเครื่องบินขับไล่ที่ออกแบบโดยสหรัฐอเมริการุ่นนี้ยูเครนตกอยู่ในท่ามกลางความสับสน ยุ่งเหยิงตามรายงานของ New York Times นะครับที่มีการระบุเช่นนั้นในขณะที่อินเดียก็ โวยิงทดสอบขีปนาวุธ MIRV นะครับผลิตเองในประเทศได้ประสบความสำเร็จ นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีแห่งอินเดียประกาศผ่านแพลตฟอร์ม X นะครับว่าอินเดียประสบความสำเร็จในการทดสอบยิงขีปนาวุธผลิตเองในประเทศ ซึ่งใช้เทคโนโลยีกลับสู่ชั้นบรรยากาศแบบแยกเป้าหมายโจมตีหลายหัวรบ นะครับทีมนักวิทยาศาสตร์ของอินเดียได้ผสมผสานเทคโนโลยีดังกล่าวกับขีปนาวุธอันนีฟาฟนะครับซึ่งช่วยให้การยิงขีปนาวุธหนึ่งลูกสามารถส่งหัวรบจำนวนมากออกไปโจมตีได้หลายเป้าหมาย และถือเป็นความก้าวหน้าล่าสุดสำหรับขีปนาวุธของตระกูลอัคนีนะครับที่มีศักยภาพติดหัวรบนิวเคลียร์ด้วยนะครับในขณะที่ทรัมป์ก็ชี้สหรัฐอเมริกาอาจจะครั่ง นะครับถ้าไม่ได้เล่น TikTok แถม Facebook กอบโกยผลประโยชน์เต็มๆ อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะผู้สมัคร ประธานาธิบดีเต็งหนึ่งของพรรครีพับลิกันนะครับได้ออกมาระบุว่า TikTok เป็นภัยคุกคามของชาติก็จริงทว่าการแบนแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดีย ยอดนิยมอาจทำให้เด็กๆชาวอเมริกันบางส่วนรับไม่ได้ และยังเป็นการเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจให้กับ Meta ซึ่งเป็นเจ้าของ Facebook ด้วย คำเตือนของทรัมป์ซึ่งตั้งตนเป็นศัตรูกับ Facebook มีขึ้นในขณะที่สภาคองเกรสกำลังพิจารณาร่างกฎหมายบังคับให้ไบเดนนะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ สัญชาติจีนของ TikTok ต้องขายหุ้นแอปพลิเคชันวิดีโอสั้นนะครับที่มีผู้ใช้งานราว 170 ล้านคน นะครับในสหรัฐอเมริกาทิ้งภายในระยะเวลา 6 เดือน สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกานะครับเตรียมโหวตร่างกฎหมายนะครับภายใต้กระบวนการ Fast Track นะครับซึ่งจำเป็นจะต้องได้เสียงสนับสนุนจากสส2ใน 3 ถึงจะทำการผ่านได้ นะครับในขณะที่รัสเซียก็ยิ้มกริ่มเลยทีเดียวฮะปรากฏว่า นะครับโป๊ปแนะยูเครนยกธงขาวด้านผู้บัญชาการของนาโต้ยังไม่กังวลถึงเวลายอมแพ้ ทำเนียบของเครมลินได้มีการแถลงว่าการที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับประมุขคริสตจักรคาทอลิกแนะให้ยูเครนยอมเปิดการเจรจากับรัสเซียเพื่อยุติสงครามนั้นเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ขณะที่เลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต ออกมาตอบโต้อย่างทันควันยังไม่ถึงเวลาที่ยูเครนจะพูดถึงการยอมจำนนกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนได้เรียกทูตของวาติกันเข้าพบแสดงความผิดหวังอย่างรุนแรง หลังจากที่โป๊ปฟรานซิสตรงให้สัมภาษณ์กับสื่อสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อเดือนที่แล้วว่ายูเครนมีความกล้าหาญพอที่จะยกธงขาวและเปิดการยุติการเจรจาสำหรับธงลบ นะครับ การ ทางกระทรวงก็ชี้ว่าคำพูดของโป๊ปเท่ากับเป็นการให้กำลัง เท่ากับเป็นการใช้กำลังเป็นเรื่องของการถูกกฎหมายและทำให้หลักกฎหมายระหว่างประเทศถูกละเลยอีกด้วย โป๊ปนะครับทรงสนับสนุนการเปิดการเจรจาเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะครับสำหรับโฆษกของรัสเซียได้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพร้อมเอ่ยย้ำจุดยืนของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่ว่ารัสเซียเปิดกว้างสำหรับการเจรจานะครับสันติอยู่เสมอ นะครับ นั่นก็เป็นปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นตอนนี้ทั่วโลก ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นเรื่องของการซ้อมรบ นะครับการซ้อมรบ ที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซีย จีนและก็อิหร่าน นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาและอังกฤษเข้าทำการโจมตี ฮูตีนะครับทำลายเป้าหมายและล่าสุดทำให้มีคนเสียชีวิต 11 ราย สหรัฐอเมริกาใช้วิธีการลุกล้ำอธิปไตยของประเทศอื่นอ้างว่าทำการกวาดล้างกลุ่มขบวนการก่อการร้าย นะครับและอังกฤษก็เข้าร่วมด้วยก่อนหน้านี้ปรากฏว่าเรือสินค้าในทะเลแดง นะครับของสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ถูกทำการโจมตีด้วยกบฏฮูตีที่อยู่ในประเทศอิหร่าน นะครับแต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นต้นเหตุมาจากอะไรต้นเหตุมาจากสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนอิสราเอลฮะ ในการโจมตี มุสลิมในฉนวนกาซาทำให้มุสลิมกับมุสลิมกำลังฆ่ากันเองในตะวันออกกลางนะทำให้ซาอุดิอาระเบียรัสเซียและกลุ่มมุสลิมในตะวันออกกลางร่วมกันขึ้นราคาน้ำมันคราวนี้จีนรัสเซียเข้าร่วมด้วย นะทำการซ้อมรบ ข่มขวัญนะครับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ที่มีคนไม่ถึง 10,000 คนอยู่ในท้องทะเลนะครับในขณะที่จีนรัสเซียแล้วก็อิหร่านและกลุ่มตะวันออกกลางนั้นมีกองกำลังจำนวนมหาศาลถ้ามีการโจมตีขึ้นมารัสเซีย และทางอังกฤษจะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก เรื่องสงครามในอิสราเอล นะครับที่บานปลายไปถึงขั้นซ้อมรบขู่กันไปกันมามีการโจมตี เรือ นะครับของอังกฤษและสหรัฐอเมริกาและมีการโจมตี กลุ่มฮูตี นะครับในอิหร่าน นะครับก็เป็นประเด็นบานปลายไม่พอนะครับเรื่องของในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้สถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนัก นะครับแต่ประเด็นที่เป็นไฮไลท์ที่ใช้ในการหาเสียงซึ่งโจไบเดนเนี่ยพยายามทำทุกอย่างเพื่อสกัด TikTok โดยการจะออกกฎหมายที่เรียกว่า Fast Track นะครับเพื่อบีบ ให้บริษัทไบเดน นะครับของ TikTok ทำการขายหุ้น ให้กับทาง Meta หรือ Facebook นะครับซึ่ง Facebook นั้น เป็นกลุ่มที่เชียร์ ทางประธานาธิบดีโจไบเดน และก็ต่อต้านทรัมป์ ในขณะที่ทรัมป์มีเสียงข้างมากในสภาทั้งสภาล่างสภาบนก็ไม่ยอม นะครับแล้วก็ออกมาทำการตอบโต้ว่าการบีบให้ขาย TikTok จะทำให้เด็กและเยาวชนและประชาชนกว่า170ล้านคนในสหรัฐอเมริกาแสดงความไม่พอใจ เห็นไหมฮะแค่แอปพลิเคชันเล็กๆที่ถูกขยายและคนใช้อย่างต่อเนื่องกลับเข้ามามีอิทธิพล กับประชาชนในสหรัฐอเมริกาในการเปลี่ยนแปลง ซึ่งตอนนี้ฝั่งของ TikTok ก็เชียร์ทรัมป์อย่างเปิดเผย นะครับนั่นหมายความว่าจีนก็เชียร์ทรัมป์อย่างเปิดเผย ไบเดนก็กล่าวหาว่า TikTok มีการส่งข้อมูลลับ ไปให้กับรัฐบาลจีน นะครับ ซึ่งตอนนี้ปรากฏว่าการต่อสู้ขณะนี้เป็นการใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่เป็นเครื่องมือนะครับการใช้สื่อใหม่ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook และ X นะครับ ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นใน3แอปพลิเคชันที่มีอิทธิพลนะครับการเลือกตั้งประธานาธิบดี ในครั้งที่ผ่านมาอิทธิพลอย่างน้อย2ครั้งมาจากนิวมีเดียรอบนี้นิวมีเดียอย่าง Twitter TikTok X นะครับแล้วก็ Facebook ก็มีอิทธิพลเช่นกันถึงขั้นจะมีการบีบให้ขายหุ้นทิ้งกันเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด ขอรัชกาลที่ 10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน